มาหาเราครั้งแรกเนี่ยบางทั่วหมดเลย ถ้าเกิดบางทั่วแบบเนี้ยคำถามถามมาเยอะมากว่า เอ๊ะ เราปลูกผมดีไหม เราไม่อยากปลูกผม เราทำยังไง ครับ สวัสดีนะครับ หมอท๊อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูเคสด้วยกันนะฮะ ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณคนไข้ก่อนที่ให้ความกรุณาให้เราได้มาแชร์เรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องเส้นผมนะฮะ เคสนี้เราทำมาได้กับคนไข้ไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะทำต่อ เดี๋ยวตามมาดูด้วยกันนะฮะ เคสนี้คนไข้เพศชายนะฮะ อายุเกือบ60 ปีแล้วนะฮะ ผมบางบริเวณด้านบน มาหาเราครั้งแรกนี่ฮะบางทั่วหมดเลย ถ้าเกิดบางทั่วแบบเนี้ยคำถามถามมาเยอะมากว่า เอ๊ะ เราปลูกผมดีไหมคำถามแรกก่อน ปลูกผมดีนะฮะ ถ้าสมมติว่ามันบางทั่วขนาดนี้ แล้วถ้าเราไม่อยากปลูกผม เราทำยังไง ปลูกผมต้องเข้าใจ concept ก่อนนะฮะ คือการย้ายเซลล์ผมด้านหลัง ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด แล้วหมดแล้วหมดเลย ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ใช้ แล้วบางแบบนี้ แล้วถ้าเกิดไม่ปลูก แล้วเราไม่อยากกินยา แล้วเรากระตุ้นก่อนยังไงดี แค่นี้คือ result หลังทำตัว nanofat นะฮะ หรือว่า ALMI ย่อภาษาอังกฤษ Autologous Lipocyte Micronized Injection นะฮะ ตัวนั้นมันคือการเอาไขมันคนไข้มาแล้วเอามาฉีดเพื่อกระตุ้นนะฮะ แต่ผมบอกก่อนนะฮะ ไม่ใช่ทุกเคสที่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับบุคคล ต้องมีรายละเอียดที่จะทำการรักษาอีกเยอะ ถ้าผมพูดไปเนี่ยมันจะไม่จบในคลิปเดียว อันนี้ผมเอามาให้ดูรีวิวก่อนว่า Single Treatment ของการทำ Nanofat เนี่ยคือทำ1ครั้ง รอดูผลเลยที่ 3 เดือน 6 เดือน อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งบวกๆ ข้อดีคือผมเส้นเล็กใหญ่ขึ้น ผมหนาขึ้น ไม่มีการฉีดสารใดๆเข้าไปในร่างกาย เป็นการกระตุ้นเซลล์ของคนไข้อย่างเดียว นี่นะฮะ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูเป็น result นะ ก็เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวตามมาดูได้นะฮะ ลองยกศีรษะขึ้นดูนะ โอเค เคสนี้ก็รักษายังไงต่อ เดี๋ยวเราฉีดตัวเกล็ดเลือด เดี๋ยวเราเพิ่มจำนวนเกล็ดเลือดให้คนไข้ เพื่อรักษาให้คนไข้ผลรักษาเนี่ยอยู่นานที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ก็เป็นหนึ่งในหลายๆเคส ไม่ใช่ทุกเคสที่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะฮะ บางเคสเท่านั้นนะฮะ เป็นอีกทางเลือกนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการปลูกผม โอเคครับ ขอบคุณคนไข้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทางผู้ติดตาม